สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแป๋วจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในเพลงบ้านของฉันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปกันค่ะ
บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน